สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club เป๊ป กวาดิโอล่าย้ำกับสื่อต้องการเก็บแบร์นาโดเอาไว้ เป๊ป กวาดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ย้ำเหมือนเดิมต้องการเก็บแบร์นาโดซิลวาเอาไว้กับทีมต่อไปหลังจากมีข่าวกับบาร์เซโลนาอย่างหนัก แบร์นาโดซิลวาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วช่วยให้แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอง และมีข่าวได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของสเปน ถึงแม้บาร์เซโลนาจะมีปัญหาทางการเงิน แต่ทางสโมสรก็ได้ทำการขายส่วนแบ่งในหุ้น ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ได้เงินเข้าคลังสโมสรจำนวน หนึ่งร้อย ล้านยูโร และสามารถลงทะเบียนแข้งใหม่ได้ สี่ รายทันนัดเปิดสนามในวันเสาร์นี้ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ลีกดังจากลาลิก้าจะสามารถหารายได้เพิ่ม บาร์เซโลนาก็สามารถทำการเดินหน้าในดีลของแบร์นาโดซิลวาต่อได้ เมื่อถูกถามถึงข่าวของแบร์นาโดกับบาร์เซโลนา เป๊ป กวาดิโอลาได้ตอบเอาไว้ว่า ผมพูดไปครั้งล่าสุดว่าผมต้องการเก็บแบร์นาโดซิลวาไว้ที่แมนซิตี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมชอบตัวนักเตะคนนี้มาก เหตุผลที่ผมเป็นผู้จัดการทีมก็เพราะผมสามารถซ้อมกับนักเตะอย่างแบร์นาโด เขาเป็นคนพิเศษสำหรับผมในหลายปีที่ผ่านมา นี่ก็เป็นการยืนยันถึงความมั่นใจนะครับว่าเป๊ป กวาดิโอลายังคงมองแบร์นาโดซิลวาเป็นฟันเฟืองหรือว่านักเตะคนสำคัญของทีมที่มีส่วนร่วมในการคว้าความสำเร็จและอยู่ในแท็กติกของเป๊ป กวาดิโอลา และกวาดิโอลาจะไม่ยอมขายแบร์นาโดอย่างแน่นอน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ